จากเหตุแผ่นดินไหวประเทศพม่า ส่งผลกระทบถึงประเทศไทย เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ส่งผลให้อาคารที่ทำการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหลังใหม่ มีความสูงราว 30 ชั้น บนพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ 3 งาน พังถล่มลง ทำให้คนงานก่อสร้างที่อยู่ในอาคารเสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก หน่วยกู้ภัยจากหลายภาคส่วนต่างๆ เร่งเข้าพื้นที่เพื่อค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งหนึ่งในกำลังสำคัญที่เข้าเสริมการทำงานในภารกิจครั้งนี้คือ สุนัขกู้ภัย หรือ K9 Star Dog จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ร่วมค้นหาผู้รอดชีวิตจากใต้ซากอาคาร โดยกองทัพบกได้ส่งสุนัขทหารจากศูนย์การสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก เข้าร่วมภารกิจอันสำคัญนี้โดยเร็ว สำหรับ K9 นั้นมาจากคำว่าคานายในภาษาละติน ซึ่งหมายถึงสุนัข และกลายมาเป็นรหัสเรียกขานของสุนัขทหารที่ปฏิบัติภารกิจร่วมกับมนุษย์ ไม่ใช่ในฐานะสัตว์เลี้ยง แต่ในฐานะกำลังพลคู่ใจที่ไม่มีอาวุธประจำกาย แต่อาวุธของพวกเขาคือประสาทรับรู้ ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง และที่สำคัญที่สุดคือหัวใจที่ภักดี และพร้อมปฏิบัติหน้าที่เมื่อได้รับคำสั่ง ทั้งนี้ สุนัขทหารที่มีศักยภาพ มีความสามารถตามที่ได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้นนั้น ต้องผ่านกระบวนการฝึกที่เป็นไปตามมาตรฐาน ใช้ระยะเวลายาวนาน ซึ่งหน่วยที่รับผิดชอบดูแลสุนัขทหารเป็นหลัก นั่นก็คือกองทัพบก โดยกองพันสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทำหน้าที่ผลิต ฝึก และกำกับดูแลสุนัขทหาร เพื่อใช้ในภารกิจด้านความมั่นคง และงานกู้ภัยร่วมกับหน่วยงานต่างๆ สำหรับสายพันธุ์และการฝึกสุนัขทหาร ปัจจุบัน สุนัขทหารของกองทัพบกมีอยู่ด้วยกัน 5 สายพันธุ์หลักได้แก่ เยอรมันเชพเพิร์ด ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ เบลเยียมมาลินอย โดเบอร์แมน ร็อตไวเลอร์ ก่อนที่สุนัขแต่ละตัวจะพร้อมปฏิบัติภารกิจได้นั้น ต้องผ่านการคัดเลือกจากพันธุ์ ประวัติ และโครงสร้างร่างกายที่สมบูรณ์ ก่อนเข้าสู่โปรแกรมการฝึก Puppy Training Program ตั้งแต่อายุ 2-3 เดือน เรียนรู้การทำงานร่วมกับมนุษย์ การตอบสนองต่อสิ่งเร้า และทักษะเฉพาะทางในสถานการณ์จำลอง ก่อนประเมินเพื่อเข้าสู่การปฏิบัติภารกิจจริง โดยสุนัขที่ผ่านการประเมินแล้ว ก็จะเป็นสุนัขทหารที่ถูกบรรจุลงประจำหน่วยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคง โดยสามารถแบ่งประเภทหน้าที่ได้เป็น 3 กลุ่มหลักได้แก่ 1. สุนัขยุทธวิธี ค้นหาทุ่นระเบิด อุโมงค์ ลาดตระเวน และสะกดรอย 2. สุนัขรักษาความปลอดภัย ยามเฝ้าพื้นที่ สายตรวจ อารักขา ควบคุมฝูงชน และตรวจวัตถุระเบิด 3. สุนัขหน้าที่พิเศษ ตรวจค้นยาเสพติด ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย ปฏิบัติภารกิจจริงในเหตุการณ์สำคัญ สำหรับในช่วงที่ผ่านมา สุนัขทหารได้แสดงศักยภาพในเหตุการณ์สำคัญต่างๆของประเทศ